สวัสดีค่ะ วันนี้มานำเสนอตึกอาคารพาณิชย์หลังใหญ่ สำหรับนักลงทุนที่มองหาตึกอาคารพาณิชย์ทำเลดีพื้นที่เยอะอยู่ในแหล่งค้าขาย ใกล้ตลาดรวมโชค สร้างใหม่ตกแต่งเรียบร้อย เหมาะสำหรับทำธุรกิจ เปิดคลินิก ทำออฟฟิศโชว์รูม หรือว่าร้านอาหารได้เลยค่ะ พื้นที่ขนาด 146 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 200 ตารางเมตร ตั้งอยู่ตำบลสันทรายน้อย อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ เป็นอาคารพาณิชย์ 2 ชั้น ติดถนนลาดยางค่ะ 1 ห้องนอนขนาดใหญ่สำหรับห้อง CEO 3 ห้องน้ำ 1 ห้องแม่บ้าน 1 ห้องน้ำแม่บ้าน ห้องอาบน้ำแยก สามารถจอดรถในร่มได้ 2 คัน ข้างอาคารสามารถจอดรถยนต์ได้มากถึง 10 คันเลยค่ะ ทั้งหมดนี้ขายในราคาเพียง 16,900,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟรีค่าธรรมเนียมในการโอน ทำเลดีห่างจากวงแหวนรอบ 2 เพียง 1.2 กิโลเมตร ห่างจากวงแหวนรอบ 3 เพียง 1.9 กิโลเมตร ลาบเมืองป๊าว 1 กิโลเมตร ห่างจากโลตัสเพียง 50 เมตร ห่างจากเซเว่นอีเลฟเว่น 50 เมตรค่ะ ภายในอาคารตกแต่งเรียบหรูด้วยวัสดุอย่างดีค่ะ เหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่ สไตล์โมเดิร์น หากลูกค้าสนใจสามารถนัดชมดูบ้านล่วงหน้าได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรและไลน์ใต้ลิงก์ได้เลยค่ะ เพื่อไม่พลาดทรัพย์ใหม่ๆ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะคะ มีทรัพย์ลงใหม่ทุกวันค่ะ